สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อครับ จั่งใดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง อ่ะ คุณแม่ อุ้ย อีหยังอะ กล่องอีหยังล่ะ มาแต่ไสอีกแล้วนั่น อุ้ย เซอร์ไพรส์เลยพี่น้อง กล่องส่งจากเพชรบูรณ์ โอ้ย หกแค่
หกก็ยังได้มือ
กล่องอันนั้นก็หกคือกันขยะ กล่องส่งมาจากเพชรบูรณ์พี่น้อง อ่ะ คุณแม่ลุ้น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  เปิด เปิด คุณแม่เปิด
เปิดได้บ่
เปิดเลยตัว
เปิดจ้าว่า
แทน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 
เพิ่นว่าน้องงัว
น้องงัวพี่น้อง น้องงัว บักหลายหนึ่งพุ้น โอ้ย พี่น้อง
5-6 กิโล
ของมักคุณพ่อกับคุณแม่ ของแท้พี่น้อง ของแท้
จ้า โอ้ย ดีใจดีใจ
พี่น้อง
ดีใจ
แม่ดีใจหลายพี่น้อง
ดีใจแฮง กินน้องงัว แต่บ่ว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ มันแซ่บตัวเนาะ
แซ่บตัว น้องงัวคือกัน ของแท้บ่แม่นของปลอมพี่น้อง
ของมักเลยนี่
นั่น แข็งมาเลย แช่แข็ง
แข็ง แข็ง
มาเลยพี่น้อง ยังแข็งกระเทอเลย
ยังแข็ง กินบ่ได้เด้นี่ ต้องรอ
เอามาแช่เลยพี่น้องบัดนี้
ต้องรอเนาะ
ไปพี่น้อง ไปไป จ้า ขอบคุณท่าน FC แน่
จ้า ขอบคุณหลายๆ
แฟนคลับพี่น้อง
ลูก FC เด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งมาให้กิน <laughs> ดีใจหลาย ดีใจ ดีใจแฮง คิดฮอดแม่ฮอดพ่อ แม่จะเอาไปลงไว้มันอันนี้ก่อน
โอ้ย วิดีโอ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย ใส่ข้าวคั่วอีกแล้ว
บ่ได้แล้ว เพิ่นบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเลย เดี๋ยวสิใส่
เอามาตั้งให้เพิ่นเบิ่ง ให้เพิ่นซิมเบิ่งบัดนี้ ตัวนี้กับตัวนั้น มันแต่ย่านแต่บ่อิ่ม มันคือน้อยแท้ คือน้อยแท้ น้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันก็
บ่อิ่มหยัง บักหลายหนึ่งพุ้น กินให้มันเบิดไปหยัง
ใส่แน่บ่ได้ล่ะ
จะเป็นใส่หลาย
บ่ได้ใส่แน่ดอก ใส่เกลือ